ลิซ่ามีแนวโน้มไม่ต่อสัญญากับค่ายเพราะไม่สบายใจเรื่องนี้ เนื่องจากข่าวลือทั่วโลกจับตามองกับประเด็นที่ว่า ลิซ่า blackpink อาจไม่ต่อสัญญากับ วาย จี ล่าสุดสัญญาฉบับใหม่ที่จะหมดลงในวันที่ แปด สิงหาคม แต่กลับกลายเป็นถูกจับตามองว่าค่ายเล่นแง่ อย่างคอนเสิร์ต Blackpink World Tour ลากออกไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม และ Blackpink The Girl ในแอปเกมถูกปล่อยในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ทำให้สงสัยกันว่าค่ายยืดเวลาออกไปโดยทำการข้อตกลงบางอย่างกับสี่สาว blackpink เพื่อยืดระยะเวลาของสัญญา ทางนี้ลือกันว่าสัญญาของลิซ่า blackpink และ วาย จี ยังไม่เรียบร้อย เพราะสัญญาฉบับใหม่ไม่เป็นธรรม โดยมีเงื่อนไขที่ลิซ่ามองว่าไม่แฟร์ เลยปฏิเสธไม่เซ็นสัญญาดังกล่าวนอกจากนี้สื่อเกาหลีเผยว่าลิซ่าถูกกดค่าตัวได้รับค่าจ้างน้อยที่สุด แม้จะดังที่สุดก็ตาม ทำให้สงสัยกันว่าหรือนี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ลิซ่าไม่อยากจะต่อสัญญากับ วาย จี แต่อย่างไรก็ตาม ก็ต้องมีการคุยกันอยู่แล้วก่อนหน้า ไม่น่าเกี่ยวข้องแต่อย่างใด แต่อะไรคือทำให้มีแนวโน้มว่าจะไม่ต่อสัญญา ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป